สถานที่เนี้ยเปิดเป็นช่วงเวลาหรือว่าเปิดเป็นแบบ
24 ชั่วโมง
24 ชั่วโมง
เป็นช่วงเวลา เปิดเป็นช่วงเวลา เพราะว่าในหน้าที่ของฉันฉันทำงานเป็นเวลา
อ๋อดิ้นดิ้นดิ้น
เดินเดิน
ดิ้น
ขอถามพี่เอิ้ก
เออ
ถ้าผมถือไมค์เข้าไปร้องเพลงอ่ะคุณจะคิดว่าไงถือไมค์เข้าไปร้องเพลงอ่ะ
คือว่าอาจจะเป็นบ้าปะ
เป็นบ้า
อีนี่บ้าปะมันจะได้ยังไง
เออ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอะคะ
อยากรู้จังเลยนะพี่ฝนจะให้ detail ให้ได้เลยนะ
เออ
จะให้ลง detail ให้ได้เลยนะ
เตยถามพี่ฝน
มา
ที่นี่ร้อนหรือหนาวคะ
มีทั้งร้อนและหนาว
กลางกลาง
มีทั้งร้อนและหนาวเอาถูกป่ะ
ไม่ไม่กลางนะ
ถามพี่ฝนต่อเลยได้ปะ
เออ
ที่เนี้ยผมขับรถเข้าไปได้ปะ
ได้
มึงชอบเอาอะไรเข้าไป
ได้ ได้ เพราะมันมี
ขอถามแล้วกัน ที่จอดรถเยอะไหม
เพียบ
ผมจะวิ่งหรือผมจะกระโดดเข้าไป
เป็นอะไรวะ
อะไรมันจะทำอะไรนักหนาเนี่ย
เดี๋ยวแม่ก็ตอบเรื่องของมึง
หลอกสปายหลอกสปายหลอกสปาย
ถ้ามึงพิเรนมึงกระโดดได้ถ้ามึงติดพิเรน
รถที่ไปจอดที่นั่นเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย เป็นรถอะไร
ก็แล้วแต่ใครขับยี่ห้ออะไร
ฝนกลางมากมันมี
มันระบุได้เลย
มันมีตอบให้ชัดแล้วสปายไม่รู้ด้วย
มันมี
อะไรล่ะ
อะไรล่ะรถอะไร
หมายถึงว่าขับรถไปเองหรือว่ามึงจะเอาไปแบบ